อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ กระดาษ สีไม้ กระดาษทิชชู่ และสีชอล์กค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เด็กๆหาวงกลมนะคะ วงใหญ่ๆหน่อยนะคะ มาเป็นแบบค่ะ ขีดตามวงกลมเลยนะคะ โดยใช้สีไม้สีดำค่ะ เน้นขอบนะคะ ให้หนาๆหน่อย จากนั้นเมื่อได้วงกลมแล้วนะคะ ให้ร่างภาพลงไปค่ะ ตัวอย่างนี้คุณครูจะร่างเป็นภูเขานะคะ ใช้ดินสอร่างเบาๆได้เลยค่ะเด็กๆจะร่างเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะ เมื่อได้ภาพที่เราต้องการแล้วน่ะ ให้ระบายสีค่ะ ระบายสีโดยใช้สีชอล์กนะคะ ไล่ค่าน้ำหนักสีค่ะ เด็กๆจะจับคู่สี สีอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นสีโทนร้อนก็ได้หรือสีโทนเย็นก็ได้นะคะ ในภาพตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูจะระบายเป็นท้องฟ้านะคะ อ่า โดยใช้สีม่วงเข้มนะคะ ลงก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ระบายไล่จากขอบนะคะ เข้มเข้ามาอ่อนนะคะ จากนั้นใช้สีม่วงอ่อนนะคะ ระบายทับและใช้สีน้ำเงินเข้มผสมค่ะส่วนไหนที่ยังคิดว่าสีไม่กลืนกันนะคะ ก็ระบายทับได้เลยค่ะ จากนั้นคุณครูจะใช้สีส้มนะคะ ระบายตรงขอบระหว่างสีม่วงอ่อนค่ะและสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีเหลืองค่ะ คุณครูจะระบายจากขอบนะคะ ภูเขาแล้วก็ให้ผสมกับสีส้มค่ะ ส่วนไหนที่ยังมีช่องว่างสีขาวหรือว่าสีบางเกินไปนะคะ ให้เด็กๆระบายสีทับได้เลยค่ะ ให้ผสมแล้วก็กลืนกันนะคะ อาจจะใช้นิ้วมือในการเกลี่ยเกลี่ยก็ได้ค่ะ หลังจากได้ท้องฟ้าที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำลวดลายในภูเขานะคะ โดยใช้สีไม้สีดำค่ะ ตัดขอบนะคะ ให้เข้มนะคะ ให้คมชัดก่อนรอยดินสอตรงไหนที่ไม่เอาก็ลบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่ลวดลายในภูเขากันนะคะ โดยให้เด็กๆใช้เส้นอะไรก็ได้หรือลวดลายอะไรก็ได้ค่ะ เด็กๆสามารถออกแบบและจัดวางได้ตามจินตนาการได้ตามความชอบเลยนะคะ อาจจะดูของคุณครูเป็นตัวอย่างแล้วเอามาปรับใช้กับผลงานของเด็กๆได้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆวาดลวดลายไปเรื่อยๆเลยนะคะ บางช่องอาจจะถมสีดำหรือระบายสีดำลงไปสลับกับเว้นว่างขาวแบบนี้นะคะ ทำไมถึงต้องระบายสีดำก็เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีแค่ลวดลายอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะดูขาวแล้วก็โล่งเกินไปนะคะ ถ้าเราระบายสีดำลงไปด้วยเนี่ยจะทำให้ผลงานของเรานะคะดูชัดมากขึ้นค่ะ ในภาพนะคะคุณครูจะทำลวดลายแค่เฉพาะฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งขวาคุณครูจะปล่อยว่างให้เป็นสีขาวค่ะ ภูเขาของคุณครูจะได้ดูมีมิติไงคะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าท้องฟ้ายังดูโล่งๆไปนะคะ เราสามารถใช้เทคนิคจุดสีเพิ่มเติม ให้เป็นดาวบนท้องฟ้าจะได้ดูไม่โล่งเกินไปค่ะ แล้วก็ระบายขอบอีกทีนึงนะคะ ให้คมชัดขึ้น เมื่อระบายเสร็จแล้วก็มาตัดกันค่ะ ตัดโดยเว้นเส้นขอบสีดำด้วยนะคะ ผลงานที่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปคุณครูจะวาดเป็นรูปคลื่นน้ำนะคะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าวงกลมของเด็กๆเนี่ยห้ามเล็กเกินไปนะ ถ้าเล็กเกินไปเนี่ยจะวาดภาพด้านในได้เล็กแล้วก็ลำบากนะคะ เวลาเราใส่ลวดลาย อันนี้คุณครูจะไล่ค่าน้ำหนักสีนะคะ ใช้โทนสีโทนเย็นค่ะ สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีฟ้านะคะ ไล่ค่าน้ำหนักกันเลย เด็กๆสามารถจะระบายเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโทนสีเขียว โทนสีแดง หรือสีที่เด็กๆชอบค่ะ ส่วนรูปภาพด้านในนะคะ เด็กๆก็สามารถวาดได้ตามจินตนาการเลยค่ะ อาจจะวาดเป็นรูปดอกไม้ รูปหัวใจ รูปอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ เพียงแต่ว่าด้านในรูปภาพอะค่ะ ต้องใส่เส้นนะคะ ในส่วนของการวาดลวดลายในรูปภาพนะคะ ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยก็แบ่งเป็นช่องๆแบบที่คุณครูแบ่งแบบนี้ก่อนนะคะ เราก็แบ่งช่องนะคะตามรูปร่างของรูปภาพเลยค่ะ อย่างเช่น ภาพคลื่นน้ำของคุณครูนะคะ ก็ใช้เส้นโค้งในการแบ่งค่ะ จะได้มีความเคลื่อนไหวไปตามรูปทรงของคลื่นน้ำค่ะ ส่วนบางช่องที่ปล่อยว่างนะคะ อาจจะใช้เส้นนะคะ ขีดแบบนี้นะคะ สลับกับการระบายสีดำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำแล้วเนี่ยอย่าลืมส่งผลงานมาที่เพจ Art for Kids ศิลปะคุณครูเมียมนะคะ คุณครูจะได้เช็คชื่อให้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่เด็กๆตั้งใจเรียนกัน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ